สังเกตสังเกต ต้องการเอากระป๋องเบียร์ แต่เอาไม่ได้ <laughs> เพราะประตูมันปิดตลอด อ่าดันออกมาใหม่ ก้มลงไปใหม่ ประตูปิด ดันออกมาใหม่ อ่าจับประตูไว้ จับประตูไว้ อ่าชนตูด อ่า อ่าชนตูด อ่าดันออกไป ชนตูด อ่าจับไว้ จับไว้ จับไว้ อ้าวชนตูดอีกแล้ว เอาไงดี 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 เอาชนตูด บีบอีก เอา เอาตูดดันไว้ เอาตูดดันไว้ เออ เอาตูดดัน เอา เอาชนตูดไว้ ชนตูดไว้ อ้าว ปิดประตู โอเค บายบาย จุ๊บจุ๊บ ไอ้ยัง มันปิดแล้ว ก็ตัวเองปิดคนเดียว เปิดเลย เปิด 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 อึ๊บ อึ๊บ เออ มันเปิดไม่ได้